ทำไรอ่ะ
ฮะ
ทำไรอ่ะ
หาของ
ทำไมยุ่งตลอดเวลาทำไมเนี่ย วุ่นวายตั้งแต่เช้าแล้ว
เอ้าตื่นมาทำอะไรบ้างกินกาแฟไข่ดาว
รู้ไหมวันนี้ รู้ไหมวันนี้จะ รู้ไหมวันนี้จะพา
แต่งตัวออกไปข้างนอก
รู้ไหมวันนี้จะพา
รู้ไหมว่าฉันทำอะไร ฉันต้องทำกับข้าวเลี้ยงลูกอาบน้ำให้ลูกเนอะ
กูไม่น่าถามมันเลยวะ
ทุกอย่าง ถ้าถึงจะออกมานั่งแบบชิลๆสบายๆอย่างนี้
วันนี้นะ เราจะพาไปดูรถที่แบบเราตามหามานานเว้ย
ขอบคุณมาก
ยังฟังก่อน
ที่จะซื้อให้เราใช่ป่ะ
เอ้ยเอาตังค์มาดิหารคนละครึ่ง เศรษฐกิจไม่ดีตังค์ไม่ได้ซื้อรถเมื่อวานซืน เซลล์
ไม่ปลุกวะ
เขาโทรมาบอกเว้ย ปลุกอะไรวะ
ก็เราแกล้งตายอยู่
ว่าหลับแกล้งหลับเนี่ย
เออ
เมื่อวันซืนเนี่ย เซลล์ของที่ โชว์รูมเนี้ยเขาโทรบอกว่าคุณเบียร์มีรถคันนี้ที่คุณเบียร์เคยถามมาดูไหมเราเคยถามไปเพราะว่าเราอะไปดูในรีวิวเมืองนอกเว้ยแล้วคันนี้มันแบบ มันแจ๋วมากมันคือรถที่หมกอะ
มันคือรถอะไรเนี่ย ไม่ต้องพร่ำเพ้อ
หมกสกปรก
แปลว่ามันสกปรก
รถที่หมกมากคือไม่มีใครรู้ว่ามันแรงเว้ยแต่ว่ามันแรงแต่มันอยู่ในคราบรถบ้านอะแล้วเราจะบอกว่า
อ๋อมันถูกเก็บไว้แบบหมกไว้ รถบ้าน
เธอเห็นเธอต้องชอบมากแน่เดี๋ยวเจ๊เห็นเจ๊ต้องชอบมากแน่เพราะเจ๊ชอบรถทรงแบบโค้งๆเดี๋ยวเราไปดูกันว่า
ความจริงจะเซอร์ไพรส์เราก็บอกมาตรง
ไม่มีเซอร์ไพรส์หรอกรุ่นนี้นะเดี๋ยวเราไปดูว่าคันนี้คือรุ่นอะไรบายบายบาย
I ain't got no time, there's too much that's on my mind. Whole team on my back, told my family I'll be fine. Hype's been hypnotizing, pray to God
นี่เราอยู่ที่โชว์รูมเบนซ์สตาร์แฟก
ชอบ
ตรงนี้เขาเรียกถนนแหละ
ชอบวิภาวดี
วิภาวดีใกล้บ้านนี่
รังสิต
อันนี้อยู่เป็นเขาเรียกว่าบีสุทธิสาร
เฮ้ย
Your shades on. Better keep your, better keep your.
เอ้ยได้ชื่อใหม่แล้วเว้ยบีสุทธิสารเว้ย โอเคตอนนี้มันอยู่ใกล้บ้านเจ๊ด้วยเจ๊ขับผ่านบ่อยใช่ไหม
ใช่เห็นตั้งแต่แบบเล็กๆจนตอนนี้แบบใหญ่อลังการมาก
แล้วเมื่อไหร่จะกลับไปอยู่บ้านอ่ะ
ฮะ
เมื่อไหร่จะกลับไปอยู่บ้านอ่ะ
เดี๋ยวเราไปแล้วจะเสียใจเราเอาลูกไปเลยนะ
เกะกะจริงๆอยู่บ้านไม่ได้เอาลูกมาที่เรา
เลี้ยงไหวเหรอ
อ๋อนี่จะแบ่งลูกกันต่อหน้ารายการให้คนดูดูเลยเหรอวะ
เลี้ยงไหวเหรอ
อ่ะเข้าเรื่องเราอยู่ที่ชั้น4ชั้น4เขาเป็นศูนย์
ค่ะ
AMG
โอ้
AMG คืออะไรรู้ป่ะเนี่ยเราอะ
รู้
ไหนลองบอก
ตัวแรงตัวแรง
ยังไงมัน image ของผู้หญิงคืออะไร AMG เนี่ย
ก็ถ้ามันมี AMG มันก็แรงไง มันเหมือนเป็นแบบ
แรง
อีก option หนึ่งอะ
ตัวอย่างเช่นรถคันนี้มันก็จะมี A สมมติเป็น250หรือ เครื่อง 2005 เป็นดีเซลอะแต่คันนี้มันเป็น A45
มีลายเซ็นด้วย
นะ ลายเซ็นด้วย
เหมือน G-Class เลย
มันก็จะแรงกว่าเครื่องมันก็จะซิ่งกว่า ล้อใหญ่กว่า <coughs> ภายในสวยกว่านะเปิดให้ดูปึ๊บโอเคเบาะก็จะเป็นแบบนี้ขึ้นมานั่งขึ้นมานั่ง
รถมากเลย
ขึ้นมานั่ง คือคันนี้แม่งเหมาะกับเจมากนะคันนี้
จริงๆเบียร์แบบ ไม่จริงๆเบียร์ไม่ต้องพล่ามเยอะก็ได้คือเบียร์จะเซอร์ไพรส์เบียร์ก็แบบเออคันนี้แล้วก็เอากุญแจมาแล้วก็ไปกันได้ละ
ด่ากูพล่ามด้วย
เออเราชอบอ่ะ
นี่ ก็จะเป็น AMG
มีสีอื่นไหมอ่ะ
ฮะมีเนี่ยมีหลายสีให้เลือกแล้วก็พวงมาลัยก็จะดูซิ่งรู้จัก Alcantara ปะ
รู้
เนี่ย Alcantara
ใช้แล้วคัน
<laughs> แล้วมันก็จะมีเนี่ยพวกแบบ
<laughs> Stitching
ดูให้มันดูซิ่งนะเนี่ยมีพวกเนี้ย จอเจออันนี้คือ AMG นี่คือ AMG โรงงานนะไม่ใช่มาแต่งเองนะ อย่างคันนี้แต่ว่ารถที่เราอ่ะจะไปดู คือตั้งใจจะมาดูจริงไม่ใช่คันนี้ลงมา รถที่เราตามหาคือคันนี้
Yeah, want me back. I know they want me back. I see them down and out. I know they want me back. My team is on my back. Them demons on my ass. I know they want me back. I know they want me back. Yeah, yeah, want me back.
คือทำไมเราถึงชอบคันนี้รู้ป่ะเพราะว่าเราเคยดูรีวิวเว้ยเมืองนอกแล้วแบบ เรารู้สึกว่ามันรถมันสวยอ่ะคือมันเท่มันโค้งรถที่ดูแบบก็เรียกว่าอะไรวะซีดานสี่ประตูแต่ว่ามีความซิ่งมีความหมกมีคน DM มาถามว่าแบบเฮ้ยพี่เบียร์เนี่ยซื้อรถแบบไหนดีที่มันดูซิ่งซิ่งและใช้งานได้ด้วยมีคนถามเรา คือแม่งไอ้นี่เลยถ้าราคาเนี้ยเราซื้อรุ่นนี้นี่คือ AMG GT 53มันดูแบบ เท่อะอ่ะเจ๊ขึ้นมานั่งเจ๊ขึ้นมานั่ง
คือให้เราลองนั่งทุกคันแสดงว่าซื้อให้เรา
สตาร์ทสตาร์ทสตาร์ท
เซอร์ไพรส์ถึงขั้นซื้อรถมาให้ตรงนี้เลยเหรอ
สตาร์ท
เดี๋ยว
ไอ้เจ๊สตาร์ทไม่เป็นเหรอ
ไหนวะอ่ะ
แต่คันนี้แม่งสวยจริง
สตาร์ทอังกฤษ
สตาร์ทนั่นพี่แจ๊ดละ
นี่ไง นี่ start
สตาร์ทเลย
start English
มันนี่ มันแล้วปล่อยยัง มันดูฝั่งนี้อ่ะเราว่ามันนั่งใช้งานได้เว้ยคือมันเหมือนรถบ้านมากอะ แต่แม่งแรงแล้วชอบตรงแรงเนี่ยเดี๋ยวแรงแค่ไหนเดี๋ยวลองไปขับข้างนอกกันนะอ่ะ นี่สูง180นะ สบายมากอะ เดี๋ยวให้ดูรองเท้าใหม่ด้วยรองเท้าใหม่สวยไหม
สมมติว่าเราขับรถคันนี้ออกไปในท้องถนนเนี่ยนะคือแบบคนที่แบบรู้รถหรือคนที่เล่นรถหรือคนที่แบบอย่างพวกเบียร์พวกเนี้ยเดินเดินอยู่อะถึงขั้นต้องเหลียวอะ
ใช่แล้วบอกให้ว่าคันนี้มีแค่ ไม่ถึง20คันในเมืองไทยเว้ยแล้วพอเขาพูดแบบเนี้ย ไอเบียร์แม่งรีบมาเลยชอบเลยวันนั้นคุยกับไอหมูเหมือนกันว่าเฮ้ย แม่ง
คือแอบมาดูกับหมูแล้วรอบนึงใช่ป่ะ
ใช่ใช่แอบดูกับหมูรอบนึงพอฟังไม่เกิน20คันในเมืองไทย หมูว่ากูอยากได้ไหม
อยาก
เป็นคนโรคจิตเว้ยชอบของ rare เว้ย
รถเยอะไม่ซื้อพอมาเยอะงอนขายทิ้ง
อ๋อมีหน้าล่ะ
คือไอหมูมันลองขับแล้วใช่ พอแล้วหมูพอแล้ว แต่วันเนี้ยเลยพาเจ๊มาไงเพราะวันนั้นเจ๊ไม่
มีหน้าหมูมาบอกเรา
ว่า
ว่าเฮียมีเซอร์ไพรส์
นี่แหละถ้ามาจากช่องเราเนี่ยเขาทำไมนะ
เปลี่ยนถ่ายของน้ำของเหลวอะน้ำมันเครื่องอะฟรีตลอด5
เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องได้
ปี
5 ปี
เฮ้ยประหยัดไปเยอะอะ
เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนี่แม่งแพงนะเว้ย
บางทีเราแบบไม่กล้าแบบไม่อยากพาเอารถไปเปลี่ยนเลยอะเปลืองตังค์
ทำไม ใช่หลายหมื่นนะเปลี่ยนทีอ่ะเอาเรื่องนะนี่เขาเปลี่ยนฟรีแล้วบริการดีที่นี่มีศูนย์
เออ
service เฉพาะของ AMG ด้วยมีศูนย์ซ่อมของที่เนี่ยเขาจะมีศูนย์ซ่อมนี่แยกเลยใช่ไหม
แยกเลยค่ะ
แยกรถ ขอพูดงี้นะแยกรถเบนซ์ธรรมดากับรถเบนซ์ AMG ปลอดภัยหายห่วงรถมีปัญหาก็ ซ่อมที่นี่เลยเขาแยกศูนย์เลยระหว่างรถเบนซ์ธรรมดากับรถเบนซ์ AMG อ่ะเดี๋ยวเราไปขับรถกัน ปล่อยอุ้ยนี่สวยเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
ไม่ใช่ปิดหน้ากากสวยมากเลย อย่าถอดนะ
When I wanted, as if I felt it was needed. Never tried to intrude, I'm just trying to improve. I want this more than.
สีนี้มันเป็นสีแบบ
เฮ้ยสีนี้สวยนะ
เงาแวบดูคุณชายเราชอบนี่มากเลยหางหลังเนี่ยเท่ไหมมันสวยตรงเนี้ยเท่ ถ่ายรูปกับรถก็เท่นะดู
All of a sudden, yeah, all of a sudden, all of a sudden, yeah, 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 all of a
ตอนนี้เราก็ไปด้วยโหมด <coughs> Comfort ก่อนนะนี่ Comfort เดี๋ยวนะ Comfort เห็นไหม มี Comfort ใช่ไหมแล้วก็สามารถเปลี่ยนเป็น สปอร์ตได้สปอร์ตก็จะแบบ เหมือนแรงขึ้นมาสุดท้ายที่แรงที่สุดคือ Sport Plus นะนี่ ตัวนี้เป็นเครื่องเสียง Burmester ยี่ห้อเดียวกับคัน Brabus เลยเครื่องเสียงแม่งบอกเลยแม่งโคตรดีอ่ะเดี๋ยวจะพาไปที่นี่ก่อนเราจะไปสยามก่อน เราจะแบบไปดูร้านนิดนึงว่าร้านจะเปิดตรงเนี้ยเข้าใจไหม
ตรวจงานตรวจงาน
ตรวจงานนิดนึงตรวจงานนิดนึงเราจะไปนะด้วยโหมดอันนี้เราโหมดอะไรวะอ๋อนี่เดี๋ยวแป๊บนึง
อ้าวโง่เลย
นี่โหมดสปอร์ตนะไปนะ Sport Plus
โอ้
นี่ก็เลยหัวติดบอกของแท้ ได้ยินเสียงไหมข้างหลัง
ปรึบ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 มันตดอ่ะ เฮ้ยมัน feel แบบรถสปอร์ตอ่ะ
ใช่ดิก็มันคือรถสปอร์ตนะ
เอามา sport plus นี่เนาะ
รถสปอร์ตในคราบแบบเขาเรียกอะไรคราบแบบคราบซีดานเข้าใจปะ
เออไม่ธรรมดานะครับ
400 กว่าแรงม้า
เฮ้ย
ไปแล้ว
อู้
เจ๊เอาผ้าเช็ดไอ้นั่นนี่ เช็ดจอเนี่ยอะไรวะโกโปรเนี่ย
เนี่ย โอ้ย หลายทีแล้วนะเว้ย
เนี่ยฟังนะ โอ้โห
ประ
ทำเสียงนี้ทำเสียงนี้
ประ
เฮ้ยเราชอบอะไรแบบนี้มากเลยอ่ะ
Want somebody who could keep it low key, 1,000 or less.
นั่งสบายไหม
นี่มีเบาะร้อนด้วย
มีดิ
ว้าว
เดี๋ยววันนี้จะได้กินโอมากาเสะนะดีใจไหมแต่เราจะไม่บอกร้านไหน
เฮ้ยตื่นเต้นอีกแล้วอ่ะ
เรากำลังจะเปิดร้าน ส้มตำเจ๊แดงวันที่ 4 มีนาอย่าลืมมากินกันนะ
งงเหมือนกันตอนแรก
ถ้าใครอยากกินคอหมูย่างก็สั่งผ่านพวกGrab Line Man ผ่านพวกแพลตฟอร์ม Delivery ได้ทุกอัน แต่ว่าถ้าใครอยากจะกินส้มตำกินไอ้พวกยำไก่ทอดอะไรพวกนี้ที่แบบมีทุกอย่างอ่ะ มาที่นี่เลยที่สยามเลย เดี๋ยวพาไปดูว่าตรงไหนมานี้นะวนมานี้ปุ๊บแล้วก็ผ่านเขาเรียกว่าเซ็นเตอร์พอยต์เอ้ยเซ็นเตอร์พอยต์เซ็นเตอร์พอยต์ ผมไม่รู้ไอ้เหี้ยบอกอายุเลย
มีใครทันเซ็นเตอร์พอยต์บอกด้วย
วนตรงศูนย์หนังสืออะไรพวกนี้อ่ะเนาะ
ไม่วนไปตรงข้ามศูนย์หนังสือจุฬา ถึงแล้วถึงแล้ว
นี่คือร้านส้มตำเจ๊แดงอยู่ตรงนี้นะ ขวามือเนี่ย
Accomplishments, post that and it's obvious. Cop that Porsche 911, yeah, so astonishing, yeah. Hashtag shopping spree, red flag. Remember running through your cash.
ตอนนี้เราก็ใช้เจ๊ไปซื้อน้ำให้กิน พอดีรอไปรับ ผู้ ร่วม ขบวนการอีกคนหนึ่งเอาน้ำมาเสิร์ฟ ป้อนด้วยป้อนด้วย โอ้ย เราไปรับผู้ร่วมขบวนการเลยไหมผู้ร่วมขบวนการแม่งเลี้ยงลูกอยู่วะ
ไม่สายมู
ฮะ
สายมู
ทำอะไร
ดูดวง
เราดูดวงอยู่ แม่งดูดวงทุกวันเลย
หมอดู
ดูยังไงรวยดูยังไงเป็นอย่างงู้นอย่างงี้ เฮ้ย มาขับมาขับมาขับ เออ
รถมันเป็นของเราเราก็ต้องเป็นคนขับอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติ
Like, oh, now I do what I want. It's not nice, not nice. Did this shit on my own.
เราจะให้เจ๊ขับบ้างว่าเจ๊รู้สึกยังไงบ้าง ไปขับดีนะน้อง พี่จะหลับแล้ว
You that Bentley coupe, have you seeing different views? Me and you would never lose. You wanna leave your man, that sound like
นี่ไหมเขาก็มองรถว่ารถมันสวยสีมันสวยเห็นไหม เออไป
ไม่เขามองว่าแบบ เฮ้ยผู้หญิงคนนี้สวยว่ะ
อีแค่ชมตัวเองบ้าปะวะ
ฮะ
อายุเท่าไหร่แล้วเราอะ40 กว่าไม่ใช่เหรอ
24
โอ้ยตายละแอปเด็ก
Not nice. Did this shit on my own. They was doing me wrong. Yeah, I made it on my own.
แน่นไหมรู้สึกแน่นไหมช่วงล่างแม่งแน่นเนาะคือจริงๆรถ
ตัวแน่น
AMG เนี่ยมันช่วงล่างมันจะค่อนข้างแน่นเหมือนกันนะ แจ๋วโกดำมะ
เข้าเอ็นไง เฮ้ย กลัวดำมาก วันนั้นเราไป
น้ำมันถอยหลัง
เฮ้ย บ้าตกใจ ตกใจมากจริงนะ
N เขาบอกว่าเนี่ยเขาบอกว่าเขาเตือนว่า
N permanently active
มันจะรถมันจะไหลได้ก็ต้องกด P นี่กด P มี P ปุ่ม P ตรงนี้
กด P ปิ้ง P แล้วปิ้งปิ้ง
ไหนเข้าเกียร์ N นี่
ready N
ไหนเข้าเกียร์ D
ปึ้งเหมาะสมกับเรา
เฉลยเลยก็ได้ ผู้ที่ร่วมกระบวนการก็คืออีน้องสาวเราเอง
ใช่
บุ้ง ผู้วู่วาม
I never expected. People drinking liquor.
เราได้ผู้ร่วมขบวนการใหม่แล้ว เย้ นี่
ยังไม่ทันได้ดูเลยนะ แต่ว่าเราบอกเขาก่อนเนอะว่าให้เขาร่วม
เราเอากิเลสมาให้ดูเว้ยสรุปว่าเราหารกันยังไงดี หาร3
มีส่วนลดไหมอะ
มีดิส่วนลด เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องฟรี5 ปีเอาขึ้นเลยสัญญาว่าไม่แกล้งไปขึ้นเลย
ไปไปไป
เอาไปเข้าเกียร์เร็วไปสยามเป็นไง feeling ดีไหม feeling ดีไหม
Test drive
feeling ดีมาก
แล้วเมื่อกี้ดู image รถแล้วรู้สึกไงบ้างตอนเข้ามารถมันเหมือนไหม
รู้สึกว่าเป็นรถที่ดูภูมิฐานและมีความ ปราดเปรียวเป็นสปอร์ตอยู่ในตัว
เครื่องมันแรงมากนะเว้ย
เป็นแบบคนมีอายุที่วัยรุ่น
ที่สำคัญอ่ะแต่ดังด้วย
มันเลี้ยวขวาได้ไหมอะ
เบียร์เบียร์เราขอร้องเบียร์เบียร์
มุ่งสามารถกดไปเลี้ยว
เบียร์เบียร์ เราขอร้องเราไม่ชอบมีเรื่องกับคนบนถนนเราปวดหัวเดี๋ยวนี้ไม่เห็นเราทุกวัน
ไม่ได้ผมจะมีเรื่องบนถนน คันนี้สามารถงี้ไว้กดไปทางขวาแต่เลี้ยวซ้ายได้เว้ยเข้าใจปะ กดไปเลี้ยวขวาแล้วไปซ้ายเช่นมุ่งเลี้ยวซ้ายมาเรากดเลี้ยวขวา
หรอ แล้วมันยังไงวะเนี่ย
ก็โดนข้างหลังด่า เดี๋ยว
ไปกับรถครับ
ไม่เหยียบเลยเนี่ย
เราเป็นคนที่แบบว่า
ขับรถ
ทำอะไรไม่ประมาทเพราะว่าเรามีลูกแล้ว
บีบแตรด้วย
เบียร์เบียร์เราของน้องเราไม่ชอบมีเรื่องกับคนจริงๆจริงๆจริงๆเราไม่ชอบบีบแตรบนถนน
คันนี้ต้องบีบแตรก่อนที่จะกลับรถนะ
ถ้าไม่จำเป็นเบียร์จริงๆเดี๋ยวมันบีบเบียร์
นี่เจอนงเจอเนินนี่ไม่เหยียบไม่เบรกเลยนะเว้ย
โอ้ยมันนุ่มมาก smooth มากสมรรถนะดีเดี๋ยวดูเราจะเข้าทุกอย่างเฮ้ยจอเนียนมาก
สมบูรณ์ไหมสมบูรณ์ไหมสมบูรณ์ไหมใช้ได้ไหม
touch screen ปะ
ไม่นี่
อ่ะโถ
iPad จอ iPad จอ
อ๋อ
iPad นี่ เห็นไหม
ยังไงวะ
กดมั่วเนี่ยกดมั่วเนี่ย
เออเราหาที่กดตั้งนานเมื่อกี้นี้
ยังไงวะ
เรายังไม่เคยเล่น
ก็จะเปิดเพลงอ่ะ
ต้องบีบแตรก่อนเปิดเพลงได้
เบียร์
เขาบอกว่ารุ่นนี้เปิดกระจกแล้วร้องเพลงดังมาก
เบียร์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 แล้ว
แล้วสรุปขับแล้วรู้สึกไงบ้างคันนี้
นุ่มมากเลยขนาดเจอแบบกระบึกกระบักยังไม่เป็นไรเลย
กระบึกกระบักคืออะไรวะ
ที่มันแบบพื้นไม่เท่ากันไง
แต่คันนี้คือดีมาก
อันนี้ไปไม่ได้
ตรงแตรเสียงเพราะมากนะ
เออ เรายังไม่เคย test เลยว่าแต่ไปสิ
ลองดิมุ่งลองดิ
ไม่เดี๋ยวเอาไว้แบบอันที่พี่เหมียวอยู่ข้างหน้า
<coughs> คือรถเบนซ์เนี่ยมันจะมีแบบ เขาเรียกอะไรสไตล์ของแตรมันจะเพราะมากลองดู
ไม่ ไม่ดังเบียร์เดี๋ยวคนเขาข้ามถนนเดี๋ยวเขาตกใจว่ารถเบียร์
ไม่เห็นหรอกเขาไม่เห็นหรอกภายในเป็นไงสวยไหม
สวย
แอร์เย็นไหม
แอร์ 4 รูอ่ะ
เย็น
เอ้ย6 รู
โอ้ยเออว่ะ
เยอะมากอ่ะ
ทำไมแอร์ต้องเยอะขนาดนี้วะ
อ้าวอากาศมันร้อนวันนี้ร้อนมาก
ไม่หนาวเหรอ ข้างหลังมีป่ะ
เขามีอีก2 รู
ก็ตรงนู้นมีป่ะไม่มีแล้วฮะ
นี่
อ่ะบทสรุป
สรุปเลย
ไหนลองบอกสิเป็นไงอาทิตย์ละคนเลยเจ๊ก่อนคันนี้เป็นไงบ้าง
เราบอกก่อนได้ป่ะ
อ่ะมุ่งก่อนเลย
ได้เลย
เพราะเดี๋ยวเราไม่มีอะไรบอกเดี๋ยวทุกคนแย่งพูดมันนุ่มมากแล้วก็มันก็เหมือนเป็นรถสปอร์ตที่สามารถ
โอเค แล้วแต่พอด้วยนะ
เบียร์เราขอร้องจริงๆเรื่องนี้เราไม่ค่อยชอบทะเลาะกับคนอื่น
ไปต่อ
เป็นรถที่นุ่มมากรถสปอร์ตที่นุ่มมากแล้วก็แบบเหมือนแบบ แต่มันนั่งได้4 คนรถครอบครัว
รูปลักษณ์ภายนอกเป็นไง
เฟี้ยวเลยอ่ะ
เฟี้ยวเหรอเฟี้ยวฟ้าวอ่ะตาเจ๊บ้างเจ๊ว่าไงบ้างคันนี้
นี่
ของเราเหรอเออพอน้องมุ้งพูดว่านั่งได้4 คนคือเราคิดว่าแบบบางทีถ้าเราจะไปกับครอบครัวอะไรเงี้ยการที่เอารถเบียร์ไปก็คงไม่มีประโยชน์มันนั่งไม่ได้ไง
น้ำหนัก
มี
คือไปด้วย
ทำไมวะ
ประโยชน์กว่ารถตู้เบียร์อีกอะคันนี้
รถคันนี้ เออมีประโยชน์กับรถตู้และแถมเก็บ
ไหน
ลงไหม
ของได้เยอะมากท้ายรถกว้างมากจะได้ไม่มีเรื่องทะเลาะกับคนรถว่าใส่ของไม่พอแล้วเราว่าแบบแอร์เย็นมาก
แต่มันก็มีให้หลายสีนะใช่ไหมถูกไหม
รถแบบเออใช่คือเราชอบสี
เออ
สีละที่เราเจอที่โชว์รูมอะ
สีอะไรอ่ะสีดำเหรอ
สีขาว แล้วก็เราว่ามันรูปทรงมันใช่เลย
คันนี้ดีจริงๆก็เป็นรถที่น้อยมีแค่
นุ่มมากเลย
มีน้อยมาก
ไม่ถึง20 คันในประเทศไทยใครอยากเป็น
1ใน 20
คนที่ แรหายากจับ ต้องยากแต่ว่า
Rare item
คล้ายๆ limited edition เนาะ
แม่งดูไม่ออกว่าแม่งแรง เป็นรถสปอร์ตอ่ะคือรถสปอร์ตแบบพวก supercar แบนๆมันก็โหลว่าเขามันใครๆก็ใช้ป่ะเอาจริง
ไปจอดไหนเนี่ย
คนที่แบบ คนที่มีตังอะไรเงี้ย
ที่น้องมุ้งจะลง
แต่แบบเนี้ยคือแบบ คุณแม่งเจ๋งจริงอ่ะคุณซื้อรถแบบเนี้ยนะ ก็ฝากติดตามที่IG Facebook ของ Star Fact น่าจะมีแล้วก็เดี๋ยวขึ้นเบอร์ให้นะครับเขามีโปรโมชั่นอยู่ด้วยเน้นย้ำ ซื้อรถแล้วก็บอกมาช่องนี้ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง service 5 ปีเต็มๆนะไม่ถูกนะบอกแล้วว่าเขา
สุดยอด
service แล้วมีศูนย์บริการที่แจ๋วมาก
อ๋อแล้วอีกอย่างจะบอกว่าอะไรรู้ป่ะ
อะไร
บางคนคิดว่าคันใหญ่ผู้หญิงขับไม่ได้หรือเปล่าแต่จริงๆสบายมากนะเนี่ย
จริงๆก็เหมาะผู้หญิงด้วย
โอ้ชวิชวัตเลย
อืม
ใช่ใช่เหมาะผู้หญิงตั้งแต่เด็กวัยรุ่นวัยกลางคนหรือว่าแม้กระทั่งคนสูงอายุขับได้หมดนะขับสบายง่ายมากแรงด้วยนะ
จริง
โอเคขอบคุณมากที่ติดตามเอาไว้เจอกัน EP หน้าสวัสดี
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บีใจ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 
เบียร์
Family when they told me I was gonna stand out like whoa.
อ่ะไปโอมากาเสะ
แล้วทำไมเรากลับมาที่นี่อีกอะ
ฮะ ก็โอมากาเสะไงไม่รู้เหรอ
เฮ้ยเราจ้างเชฟมาใช่ปะ
อะไรนะใช่จ้างเชฟมาใช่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 มีทุกอย่าง
มาใช้สถานที่เขาใช่ปะ
เครื่องดื่มยังของกินแม่งมีครบทุกอย่างโอมากาเสะดีใจไหมได้กิน
เออ
นี่ดีใจดีใจได้กินโอมากาเสะอ่ะโอมากาเสะนะโอมากาเสะนี่เดี๋ยวก่อนเลือกให้
Yeah, people come, yeah, people go.
I just sit.
แล้วเมื่อไหร่เชฟจะมา
นะเนี่ยเชฟทำไมอ่ะ ก็เนี่ยโอมากาเสะอ่ะอยากกินไหมโอมากาเสะอ่ะกินเข้าไปครับโอมากาเสะ
My role. Time is moving.
มีไอติม
อ่ะป้อนหน่อยป้อนหน่อยโอมากาเสะอ่ะป้อนหน่อย
มีน้ำ เอาออกเลย
ไม่เอาออก โอมากาเสะไงดีใจไหมโอมากาเสะเนี่ยได้กินโอมากาเสะสมใจแล้วอ่ะ
อร่อยอ่ะ
ชีวิตนี้ไม่ได้กินหรอกโอมากาเสะเนี่ยชาติเนี้ย
Time is moving, I cannot stay. Lost people with a smile on display. Fuck this window that I'm.